นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลิติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 นะชาลิติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม